สวัสดีค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้เป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 2-8 เมษายน 2566 นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเข้าสู่ quarter ที่ 2 แล้วนะแล้วเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความร้อนสูงมาก
ค่ะ
นะทุกๆปีก็ร้อนกันขนาดนี้นะแล้วก็จะมีเหตุการณ์พิเศษในเดือนเมษาเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าตำแหน่งมหาอุดนะซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็เป็นต้นกำเนิดของดวงชะตาเลย
อืม ค่ะ
เข้าตำแหน่งมหาอุดในวันสงกรานต์นี่แหละก็คือ 14 เมษายนนะแล้วก็จะมีเหตุการณ์พิเศษคือดาวพฤหัสนะเป็นประธานสุภเคราะห์ประธานแห่งความมงคลความดีความเจริญรุ่งเรืองจะมีการย้ายราศีนะครับมาอยู่ที่เมษเนี่ยแล้วก็มีตำแหน่งคุณภาพเป็นราชาโชคด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นในเดือนเมษาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเดือนก็จะมีสิ่งดีๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแล้วพวกเราเองก็ได้เตรียมตัวรับดาวพฤหัสย้าย เราจะไปปฏิบัติธรรมกันนะวันที่ 6 7 8 9นะอาจารย์จะสอนสมาธิปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐานเรียกว่าเข้ากรรมฐานแก้กรรมกันเลยทีเดียวเคยได้ยินไหมเคยได้ยินคำนี้นะเราจะไปกันที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมนะครับใครที่ได้ลงทะเบียนมาแล้วก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวที่จะไปปฏิบัติกันนะคราวนี้ในสัปดาห์นี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งเหตุการณ์ช่วงปลายสัปดาห์ คือวันที่7เมษายนนะ7เมษายนเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยจะมีการเสิร์ชคือการเดินลุดหน้าอย่างรวดเร็วนะฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะส่งผลให้กับหลายๆลัคนาเลยนะเพราะดาวพระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาเมษ
ค่ะ ค่ะ
และเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนากัน
อืม
นี่เมษกับกันนี่ถือว่า
การเงินนี่โอ้โฮผึ่งเลยนะเนี่ย
จี๊ดจ๊าดเลยมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนามีโอกาสได้ตังอะไรอย่างนี้เลยนะนี่ดาวพระศุกร์เสิร์ชนะแล้วดาวพระศุกร์ก็จะส่งผลให้ทุกลัคนาเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของโลกียะ
อืม ค่ะ
คำว่าโลกียะนั่นหมายถึง ความสุขในทางโลกนะการเงินความสวยงามสิ่งของสวยๆงามๆอะไรเนี่ยกิเลสต่างๆของตัวเราหรือแม้กระทั่งโภคทรัพย์ต่างๆนะถือว่าโดดเด่นนะและพอดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีด้วย นี่โดดเด่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยยกให้ชาวลัคนาเมษกับชาวลัคนากัน
อืม
ถือว่าโดดเด่นมากเลยนะเพราะว่าชาวกันเนี่ยนะพอดาวพระศุกร์ย้ายก็ไปเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะอีกสุภะหมายถึงความสุขความเจริญความบริบูรณ์
ค่ะ
ส่วนของเมษเนี่ยเขาเป็นเรือนการเงินโดยเฉพาะเป็นเกษตรนะก็ถือว่าโดดเด่นมากเพราะพอดาวพระศุกร์ย้ายวันที่7นี่ถือว่า2ลัคนานี้เนี่ยพีคนะพีคแน่ๆนะคราวนี้มาดู
อืม
ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390 คราวนี้มาดูดวงแต่ละลัคนาในสัปดาห์นี้นะครับหนึ่งก็คือชาวลัคนากรกฎเนี่ยถือว่า เป็นดวงชะตาขาขึ้นนี่อย่างนี้เลยนะ
กรกฎนะ
ขาขึ้นเลย
ปกติเนี่ยกรกฎไม่ค่อยอยู่หน้านะมีแต่เมษ
อันนี้เขาขาขึ้น
อันนี้ช่วงขาขึ้น
เนื่องจากเดี๋ยวดาวพระศุกร์เนี่ยนะ จะย้ายเข้าเรือนลาภะไปเจอกับดาวมฤตยูมีโอกาสได้อะไรแบบฟุกๆได้การเงินได้อะไรโอ้ยโดดเด่นดวงชะตาขาขึ้นนะมีความโดดเด่น
อืม
มีโชคมีลาภนะการงานเดินหน้ารุ่งเรืองนะฉะนั้นชาวกรกฎเนี่ยนะ ดาวพระเกตมาอยู่ในเรือนสัจชะด้วยฉะนั้นต้อง เดินทางทำบุญจะดีมากเพราะว่าไปตรีโกณกับเรือนลาภะของตัวเองนะฉะนั้นใครมีโอกาสสร้างบุญสร้างวาสนามีโอกาสทำบุญนะอย่างน้องเสือนี่นะเขาเห็นอาจารย์ไปหมุนลำโพงเขามา
อืม
ซื้อลำโพงมาทำบุญให้เลยนี่อันนี้เขาเรียกว่าสะสมแต้มบุญ
เขาเรียกว่า ทำ เขาเรียกว่าทำบุญมากทำบุญน้อยบางคนอาจจะไป
นะ
ถวายเพลใช่ไหมถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันอีกนะเดือนเมษาเนี่ยนะเขาเรียกว่าชาวลัคนากรกฎนะถ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสร้างบุญไว้นะขึ้นไม่มีตกเลยคราวนี้
ค่ะ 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 เล็กๆน้อยๆก็ทำไปเลยนะคะ
มันจะขึ้นไม่มีตกเลยมันจะแบบ ขาขึ้นอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกที่ดวงขาขึ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะโดดเด่นทีเดียว อ้าวต่อไปลัคนาเมษนะครับสัปดาห์นี้ถือว่า เป็น สัปดาห์แห่งความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นจากความพยายามฉะนั้นถ้าเราต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นงานเป็นสุขภาพเป็นอะไรต้องอาศัยความพยายามมุ่งมั่นมุมานะนะและจะมีความสำเร็จรออยู่มีความ สำเร็จสมปรารถนามีโชคมีลาภทางการเงินด้วยนะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องพยายามต้องอดทนนะอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนมากนะ
อืม ค่ะ
ต่อไป พิจิกนะชาวลัคนาพิจิกเนี่ยสัปดาห์นี้นะถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการคลี่คลาย ผ่อนคลายหน่อยนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายมาเล็งดวงชะตาด้วยไปเจอกับมฤตยูด้วยนะปัญหาต่างๆที่รอคอยความกังวลมันจะคลี่คลายนะจะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วผู้สนับสนุนนี้รู้ไหมคือใคร ผู้สนับสนุนคือโลกทิพย์
อืม
บุญกุศลจะสนับสนุนหนุนนำ
เอาละ มีหุ้นส่วนเป็นโลกทิพย์อีกคนนะคะ
มีหุ้นส่วนเป็นโลกทิพย์นะพระเกศไปอยู่ลาภะนะวินาศมาเป็นปัตตนิมันจะได้รับการสนับสนุนนะ
ค่ะ
จากโลกทิพย์ผู้ไม่ ออกชื่อผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะจะสนับสนุนเกื้อกูลนะทำให้เกิดความสำเร็จในดวงชะตานะแล้วก็หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาก็ทำให้สำเร็จได้บริวารเกื้อกูลทำให้สำเร็จนะครับเอาต่อไปเมถุน
ค่ะ
ชาวลัคนาเมถุนเนี่ยนะ เรียกว่ามีโอกาส นะคนไม่มีคู่เลยนะจะบอกงี้คนไม่มีคู่นะมีโอกาสเจอแบบรักแรกพบ
เด่นใช่ไหม
เด่นเลยเพราะว่าพระศุกร์ไปเจอมฤตยูนะมฤตยูกับพระศุกร์นี่
อืม 60
มันปิ๊งปังแบบฉับพลันทันใดโป๊ะปะขึ้นมานะและไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันเริ่มแอบรักแอบชอบแอบคุยกันขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะมีโอกาสปิ๊งปัง
ค่ะ
spark กันขึ้นมาอย่างนี้นะส่วนคนที่มีคู่
ค่ะ
ก็ระวังมือที่3เพิ่มเติมเพราะจิตใจไม่มั่นคงไป spark ขึ้นมา
<chuckles> แสดงว่ามันมีข้อเสียและข้อดีนะเนี่ย
มันก็มีข้อเสียข้อดีไง
ข้อดีสำหรับคนที่โสด
นะ คน
ข้อเสียสำหรับคนที่มีคู่แล้ว
เพราะมันไปดาวพระศุกร์ไปอยู่ในเรือนวินาศนะ
ช่วงแบบว่ากำลังเนื้อหอมเลยนะ
วินาศเขาเรียกว่าปิดบังซ่อนเร้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีกิ๊กซ่อนแฟนอะไรเงี้ยนะ แต่การงานก้าวหน้านะมีอะไรหลายอย่างที่จะส่งเสริมให้สำเร็จสมปรารถนานะครับเอาต่อไปชาวลัคนากัน ชาวลัคนากันตอนนี้เนี่ยนะดาวพระเกตมากุมลัคนานะดาวพระเกตก็หมายถึงวิญญาณธาตุนะมากุมอยู่ลัคนามีดาวมฤตยูมากุมอยู่ที่สุภะอีกเกิดเป็นตรีโกณกันขึ้นมานะ
ค่ะ อืม อืม
ถือว่าโดดเด่นนะแล้วดาวพระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนการเงินอีกไปเจอมฤตยูในเรือนสุภะมีโอกาสได้เม็ดเงินนะมีโชคมีลาภบุญกุศลหนุนนำวิญญาณมาเป็นเพื่อนวิญญาณสนับสนุนโลกทิพย์สนับสนุนส่งเสริมนะมีโอกาสเดินทางปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาดาวพระเกตมากลุ่มลัคนา
เดี๋ยวคนจะตกใจนะเนี่ย
เนี่ยมีโอกาสเดินทางปฏิบัติธรรม
อืม
แล้วถ้าไปปฏิบัติธรรมจะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาดีมากเลยเนี่ยชาวลัคนากันทั้งหลายนะ
อืม
เดี๋ยวไป6 7 8 9นี้นะชีวิตเปลี่ยนเลยนะเพราะดาวพฤหัสมาเป็นราชาโชคด้วยนะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ยเราย้อนไปทุก12ปีของตัวเองไปดูซิว่าเป็นยังไงมันเด่นมากนะ
เดี๋ยวบางคนคิดว่าโหอาจารย์ก็อาจารย์จะไปอยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องแบบว่าเข้าเกณฑ์จริงๆไม่ใช่นะ
มันเป็นดาว
อันเนี้ยอาจารย์มันเป็นของดวงดาว
มันเป็นเรื่องของดวงดาว
นะคะ ค่ะแต่ว่ามันมาตรงกันนะคะ
ก็นี่ไงดวงดาวคือกรรมขับเคลื่อนให้อาจารย์จัดคอร์สนี่ไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
ใช่ อืม
ใครเป็นลัคนากันก็ไปกันนะไปเดินทางกันนะสำเร็จสมปรารถนานะอ้าวต่อไปลัคนามีน
ค่ะ
ชาวลัคนามีนเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายไปสู่เรือนสหัชชะนะมาจากมรณะแล้วก็ไปเจอมฤตยูชาวมีนต้องระวังผิดใจกับ ญาติพี่น้องเพื่อนนะหุ้นส่วนญาติพี่น้องต่างๆคุยไม่ลงตัวคุยไม่เข้าหูนะโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่ในสายเลือดเนี่ยทะเลาะกันไม่คุยกันเลย
อืม พูดไม่ถูกหู
มันจะออกแนวแบบนั้นได้นะฉะนั้นชาวลัคนามีนต้องระวังเพราะมรณะมาเป็นสัจจะ
ค่ะ
นะแล้วไปเจอดาวมฤตยูซะอีกนะฉะนั้นมันมีโอกาสนะทะเลาะกับพี่น้องตัวเองนี่แหละนะหงุดหงิดนะไม่คุยกันซะเลยอะไรเงี้ยนะก็ระวังไว้ก็ถนอมน้ำใจกันนะแล้วมีโอกาสพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์พบวิญญาณนะมีโอกาสพบโลกทิพย์มีบุญกุศลหนุนนำถือว่าดีเพราะพระเกศมาอยู่ปัตตนิเล็งดวงชะตาด้วยนะมีดาวคู่มิตรนะอยู่ในดวงชะตาฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
จะได้โลกทิพย์มาเป็นมิตรนะได้บุญกุศลหนุนนำส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองนะ
ค่ะ
ตามหลักเทวกำเนิด บุคคลผู้ใด จุติเกิดบนโลกมนุษย์ จะมีเทวดานพเคราะห์เข้าครองเรือนเกิด ซึ่งเราเรียกว่าเทวดาประจำตัว เข้าเสวยอายุ และจะเริ่มดูแลเราตามกำลังวันของเทวดานพเคราะห์แต่ละองค์ และเมื่อดำเนินชีวิตไป ในแต่ละปีอายุที่เพิ่มขึ้น ก็จะมีเทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกหมุนเวียนเปลี่ยนไปถึง8องค์ ดังนี้ เทวดาพระอาทิตย์ เทวดาพระจันทร์ เทวดาพระอังคาร เทวดาพระพุธ เทวดาพระพฤหัส เทวดาพระศุกร์ เทวดาพระเสาร์ เทวดาพระราหู โดยในบางปี เทวดานพเคราะห์แทรกให้คุณมาก ก็จะสำเร็จสมปรารถนาโดดเด่น และในบางปี เทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกก็ให้โทษทำให้เกิดปัญหาทุกข์ระทมแสนสาหัส ตามหลักวิชาโบราณ การแก้เคล็ดดวงชะตา ตามปีอายุจร มักเริ่มทำกันเมื่อเถลิงศก เปลี่ยนศักราชใหม่ในแต่ละปี จะเป็นการเสริมกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณ และลดกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้โทษ โดยการผูกดวงวิเคราะห์เทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณและให้โทษ พร้อมวิธีและพิธีแก้เคล็ด แก้ไขเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หากดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามดวงชะตากำเนิดของแต่ละบุคคล สนใจแก้เคล็ดดวงชะตาตามปีอายุจร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ต่อไปลัคนาธนู ชาวลัคนาธนูนะสัปดาห์นี้ มีโชคแต่ไม่ค่อยเต็ม ฉะนั้นพี่หน่อยนะ ถ้าจะซื้อหวยรอบนี้นะ เลือกดีๆแล้วก็จัดเต็มอ่ะมันจะได้รับเต็มๆไงไม่งั้นมันออกมาแล้วมันจะเสียดายโอ้โหซื้อน้อยอีกแล้วอะไรมันออกแนวนี้เลย
นี่หน่อยจะเป็นอย่างนี้นะ สมมุติว่า
<laughs> มันจะออกแนวเสียดายนะเนี่ย
สมมติว่าหน่อยซื้อ
ชาวธนูเนี่ย
สมมติว่าหน่อยซื้อ46สมมตินะ
เออ
แต่ข้างในบอกว่า48หน่อยบอกเฮ้ย 46แหละ48ไม่ซื้อแล้ว
เออ
ปรากฏพอก็เลยใส่46ไปเยอะมากแล้วก็ใส่ 48 นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏออกมา
<laughs> เออแล้วก็ไปใส่ 48 บาทเดียว <laughs> ออก 48 นี่แหละ
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอด
ฉะนั้นธนูนะมันจะออกแนวนี้ไปเล็งดีๆฉะนั้นเวทเต็มทุกอัน เวทเต็มทุกอันนะมันจะดีมากเสร็จแล้วเนี่ยนะสัปดาห์นี้การงานเดินหน้านะ
อืม
มันจะมีภารกิจบุญนะเรียกว่าภารกิจบุญเลยเพราะพระเกศมาอยู่ในการงาน
ค่ะ
นะไปตรีโกณกับมฤตยูนะแล้วก็คือมันเป็นภารกิจบุญที่เราจะต้องทำนะถ้าชาวลัคนาธนู ไปปลีกวิเวกนี่นะปลีกวิเวกนะอาจารย์ใช้คำนี้นะไปปฏิบัติไปปลีกวิเวก อันนี้จะเสริมบารมี
เดี๋ยว 6 ถึง9ไม่ยุ่งกับใครนะ
เงียบๆเลยปิดวาจาปฏิบัติลูกเดียวนะรอบนี้นะถือว่าปลดล็อกชีวิต
เดี๋ยว มันจะได้หรือไงต้องประสานงานเดี๋ยวต้องบอกพี่ๆ120คนใครจะดูไม่ใช่ว่าหน่อยปีกวิเวกคนเดียวโอ้โห
ปิดวาจา พูดรอบเดียว
ให้คุยใบ้ไง
พูดวันปฐมนิเทศรอบเดียวแล้วก็ปฏิบัติกันนะเพราะว่า
เป็นไปไม่ได้
คือเชื่ออาจารย์นะรอบนี้จะเป็นการปลดล็อกชีวิตของหลายๆคนเลย
อืม
95% น่ะปลดล็อกชีวิตจากการไป6 7 8 9นะ
เดี๋ยวเรามาตั้งใจกันนะคะพี่
คือที่อาจารย์พูดเนี่ยไม่ได้อยากจะ recruit นะเพราะมันปิดไปแล้วมันเต็มแล้ว
ๆอืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะเฮ้ยพูดเพื่อ recruit ไปอีกไปอีกมันปิดรับแล้วมันเต็มแล้วแต่ก็จะบอกให้ฟังตามดวงดาวตามดวงชะตามันจะเกิดการปลดล็อกชีวิตเพราะดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดในจักรราศีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นหมุนกด
อืม ค่ะ
reset อ่ะมัน reset ปั้งเลยแล้วอีก5วันดาวพฤหัสเป็นประธานศุภเคราะห์มาเป็นราชาโชคอีกโอ้โหมัน เปลี่ยนเลยอ่ะพลิกเลยเปลี่ยนชีวิตนะ
ค่ะ
ต่อไปพฤษภนะ
เพราะตอนนี้ท่านใดช้าก็ไม่ทันแล้วเพราะรถตู้ไม่มีแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ได้จะ recruit นะเพราะว่าปิดรับแล้ว
รถตู้ไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าที่ไม่มีเพราะว่าเขารับงานอื่นไปแล้วก็
<laughs> เพราะว่าเรามันช่วงใกล้เทศกาลด้วย
ส่วนที่คนที่ลงชื่อไว้แล้วก็คือได้ตามนั้นนะคะ
เอาลัคนาพฤษภนะชาวพฤษภเนี่ยนะ พระศุกร์ดาวประจำตัว มาเป็นเกษตราธิบดีถือว่าดีนะแต่ดันเจอดาวมฤตยู
ค่ะ
นะดาวมฤตยูก็บอกแล้วมันเป็นภัยอาเพศมันเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบฟุกๆนะ
อืม
แล้วมันมาจากอลิด้วยอลิเข้ามาทับตัวนะ ระวังชาวพฤษภระวังบริวารสร้างปัญหา นะบริวารสร้างปัญหาให้บริวารนี่รวมถึงสัตว์เลี้ยงตัวเองนะหมาแมวตัวเองเนี่ยอยู่ดีวิ่งไปกัดคนอื่นเสียตังค์ขึ้นมา <laughs> อะไรอย่างนี้
คำว่าบริวารหมายถึงผู้ใต้บังคับบัญชา
คนที่มันอยู่รอบเราเนี่ยทั้งสัตว์เลี้ยงของเราก็ถือว่าเป็นบริวารเรา
เออ ค่ะ อืม
นะเพราะเราต้องดูแลนะรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยดูแลให้ดีใครมีสัตว์เลี้ยงระวังมันไปกัดคนอื่นขึ้นมาเนี่ยช่วงหน้าร้อน <laughs> ช่วงหน้าร้อนมันคลั่งนะมันบ้าขึ้นมา
ช่วงหน้าร้อน มันร้อน
มันไปกัดเขาทำให้เราต้องเสียตังค์นะ
เมื่อเช้าเนี่ยฟ้าฟื้นยังเห่าเลยตกใจ
<laughs> หาฝืนเห่า
กระรอกเห่าเป็นนะ
มันเห่าใหญ่เลยอ่ะ <laughs> มันเห่าป๊อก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 เลยนะ
เออร้อนนะ
มันร้อน <laughs> ฟ้าฝืนร้อนนะมันเห่าใหญ่เลย
มีที่ไหนกระรอกเห่า เออ
อาจารย์ก็ได้ยินแล้วมันเห่าใหญ่เลยอ่ะ
เออ
มันเห่า 5-6 ครั้งอ่ะใช่ไหม
อืมเราตกใจเลยค่ะ
นะ ฉะนั้นชาวพฤษภต้องระวังนะแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับให้เริ่มต้นขยันมุมานะเลย
ค่ะ
นะมีงานอะไรมีโปรเจกต์อะไรมุมานะขยันหมั่นเพียรจะสำเร็จสมปรารถนารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลยนะครับชาวพฤษภนะ
ค่ะ
ต่อไปชาวลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะ ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์แล้วก็ไปอยู่เรือนมรณะนะตนุเป็นมรณะเนี่ยนะเนี่ยบางคนฟังแล้วตกใจโอ้กลัวแล้วโอ้โหเป็นมรณะฉันจะตายเหรอนี่นะถึงบอกว่าการแปลความทางโหราศาสตร์อย่าไปแปลแบบ กำปั้นทุบดินนะไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าตนุมรณะบอกโอ้โห
ค่ะ
มรณะคือความตายเฮ้ยตัวเราต้องตายเหรอมันยังไม่ใช่อย่างนั้นนะ ในทางความหมายทางโหราศาสตร์มรณะก็หมายถึงการต่างประเทศก็ได้ต่างถิ่นต่างที่ก็ได้อย่างนี้นะครับหรือตนุมรณะมีโอกาสเดินทางไปสถานที่ไหนเนี่ยมันไปเจอดาวมฤตยูอีกก็ไปเจอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะสถานที่พิเศษวัดโบราณเนี่ยใครลัคนาตุลเดี๋ยวจะเดินทางไป ที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมอันนี้ก็วัดโบราณนะนี่
ตุนมีใครมั่งนะเนี่ย
อายุเป็น100 ปี นะ 100 ปีด้วยเนี่ย
น้องแนน น้องแนนไหม
น้องแนนตุลเนี่ยนะจะไปวัดโบราณบุญกุศลหนุนนำมีโอกาสเดินทางไปอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยนะ คือทำอะไรเพื่ออนาคตของตัวเองเนี่ยไปปลดล็อกกรรมของตัวเองนะบางคนอาจจะป่วยเล็กๆน้อยๆนะตนุเป็นมรณะนะตัวตนไปอยู่ในมรณะนะเนี่ย
เอาตอนนี้พี่ไก่ไม่รู้พี่ไก่อยู่ลัคนาอะไร
พี่ไก่เหรอ
พี่ไก่ร้อนจัด
พี่ไก่กรกฎ
ออกกำลังกายแล้วร้อน
ร้อนนะ heat stroke หรือเปล่า
ไม่สบายเลย
ต้องระวังนะช่วงนี้ heat stroke นะ
ใช่ต้องระวัง
เอาต่อไปลัคนามังกรนะ ชาวลัคนามังกรนะชาวลัคนามังกรสัปดาห์นี้ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรืองนี่อย่างนี้เลยนะ เริ่มต้นสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะแล้วให้ชาวลัคนามังกรเนี่ย ปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมนะจะยิ่งดีมากเลยนี้อาจารย์แนะนำเลยเพราะว่าสุภะมีดาวพระเกตเข้าไปนะแล้วก็ไป ตรีโกณกับดาวมฤตยูนะตรีโกณกับดวงชะตาตัวเองด้วยอันนี้ถือว่าถึงลัคนานะ
แสดงว่าแต่ละคนห้ามยุ่งกับใคร
ไปปลีกวิเวกไปปิดวาจาไปปฏิบัติจะดีมากแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตที่ดีเข้า
ปิดวาจา
quarter ที่2มันจะเป็นเส้นทางเปลี่ยนแปลงนะ
ใครเอาป้ายปิดวาจาไหมคะเดี๋ยวพี่หน่อยทำไว้ให้
ไม่ต้องติดป้ายหรอก
เหรอ
ใครมาคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยแค่นั้นจบ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องทำป้ายอีกเยอะแยะโอ้โหเหนื่อยตายเดี๋ยวทำไม่ทันนะทีมงานก็มีอยู่แค่นี้
หัวยุ่งตัวนี้นะคะตอนนี้
แค่นั่งทำชื่อนี่ก็เยอะแล้ว
พี่ นะคะตอนนี้ป่านนี้พี่อุ้มนี่หัวยุ่งแล้วต้องไปเตรียม
ใครมีลูกจะมีข่าวดีเรื่องลูก เนี่ยวันนี้ให้น้องไอรินจับเลขให้อาจารย์แล้ว <laughs> น้องไอรินเขียนเลขให้นะ เอาต่อไปลัคนาสิงห์นะชาวลัคนาสิงห์นะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่โดดเด่นนะการงานเนี่ยนะจะโดดเด่นขึ้นมาเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ดาวพระศุกร์เนี่ยนะ เข้ามาอยู่ในกัมมะกัมมะคือการงานแล้วมาเป็นเกษตราธิบดีเวลาเป็นเกษตรเนี่ยมันเกิดความหนักแน่นมั่นคงดาวมีกำลังแล้วไปส่งผลถึงดาวมฤตยูมันจะปุ๊บปั๊บฉับพลันทันใดนะมันจะมีความสำเร็จสมปรารถนามีความเจริญรุ่งเรืองใครมีงานลาดใครมีงานหลวงนะมันจะมีงานเสริมมีอาชีพเสริมเข้ามาโอ้โหโดดเด่นนะแล้ว
ค่ะ
ชาวสิงห์นะ เงินอยู่ในโลกทิพย์ นี่ใช้คำนี้เลยนะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้เงินอยากได้งานอยากได้ความสำเร็จขออธิษฐานขออุทิศบุญก่อนให้กำลังกับเทวดาเสร็จแล้วก็น้อมจิตเข้ามาความสำเร็จมาอยู่กับเรานะ ต่อไปลัคนาสุดท้ายลัคนากุม
ค่ะ
ชาวลัคนากุมนะอาจารย์ยังอิจฉาชาวลัคนากุม
ดีสุดแล้วใช่ไหมในรอบนี้
นะ เด็ดอยู่แล้วนะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตรในเรือนการเงิน
โอ้
ถ้าการเงินดีทุกอย่างดีหมดเลย
อืม ค่ะ
นะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยนะเขาเรียกว่าเจ้าเรือนสุภะสุภะมาเป็นพันธุนั่นหมายถึงความสุขความเจริญเข้ามาอยู่ในครอบครัวเข้ามาบ้านรถทรัพย์สินโอ้ยดีจังเลยปัตตนิมาเป็นกระดุมพระเอกการงานหุ้นส่วนคู่ค้ามีแต่ความสุขความเจริญมีความสบายใจนะสัปดาห์นี้ก็ถือว่าดีมากทีเดียวบริวารก็เกื้อกูลหุ้นส่วนคู่ค้าสนับสนุนนะครอบครัวรักใคร่กันในครอบครัวจัดปาร์ตี้กินปิ้งบาร์บีคิว
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขความเจริญสบายใจนะ นี่ก็ครบถ้วนทุกลัคนานะ
ค่ะ
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันต์จักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390